ไทยทั่วหน้าอาดูลสูญสิ้นแล้ว พระดวงแก้วแห่งพุทธศาสนา ทรงเสด็จสมเด็จพระสังฆราชา ทรงธรรมาสู่นิพพานนานนิรันดร์ เกล้ากระหม่อมฉันผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกและบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมเรียนอยู่ที่จุฬา
เรียนจุฬาลงกรณ์เนี่ยเหรอ
จุฬาปักเป้า
ไหน
ต้องกระชวยกระชุ่มกันหน่อย
ใช่ไม่ใช่พอหันมาเจอปลาร้า ไม่ใช่
ซึ่งเขาไว้นึ่ง
นั่นแหละไว้นึ่ง
นี่ถามจริงวันๆกินอะไรบ้างเนี่ยฮะแบม
วันหนูแบบ
คือชื่อในวัดมีเยอะแยะไม่ยอมตั้งชื่อนี้ค่ะ
ไม่รู้จักครับ ผมเคยเห็นเนี่ย
หนูก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ
ใครจะไปที่ไหนจะไปทำอะไรกับใครช่วยบอกฉันมาได้ไหม ช่วยบอกฉันมาได้ไหมว่าเธอนั้นไปทำอะไรกันมา
ไปใครจะไปทำอะไรที่ไหนก็ปล่อยเขาไป
ครับ
ตอนนี้สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
เอาสวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับสู่รายการ
ตลกตลาดแตก
รายการที่จะมอบเสียงฮาจากตลาดแห่งนี้ส่งตรงไปที่บ้านของท่าน
ครับผมแล้วจะตามล่าหาของกินนะครับของอร่อยอร่อยทั่วทุกพื้นที่ของเมืองไทยอะไรทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะในการชิงแชมป์ตลกตลาดแตกนะคะเราจะมาร่วมกันแข่งขันในเมนูอาหารจานเด็ดค่ะ
ครับเช่นเคยครับแล้วก็ยังมีเคล็ดไม่ลับนะครับสำหรับเมนูการทำอาหารบางท่านอาจจะรู้แล้วแต่บางท่านอาจจะยังไม่รู้ไม่ใช่ปัญหาครับติดตามได้ครับในรายการตลกตลาดแตก
แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันที่ตลาดสามย่าน
ใหม่ด้วย
เมื่อเช้าพี่ตีก็ขึ้นไปเปิดซิงโถส้วมมา
ครับผมคือเราต้องไปวิจัยก่อนว่ามีของใครบ้างไหมอ่ะบ้า ไม่ใช่คือเข้าไปดูสำรวจว่าที่นี่สะอาดจริงไหม เอาง่ายๆเลยว่าได้มาตรฐานที่สุด
แต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องไปสำรวจกันก่อนว่าที่น่าท่องเที่ยวบริเวณใกล้ๆตลาดสามย่านแห่งนี้นั้นเขามีอะไรกันบ้างคุณเคยไหมถ้าไม่เคยไปดูกันเลยครับ
ไปเลย
จะวันไหนๆจะอยู่ที่ใดสำหรับคนรักความดีแล้วไม่มีปิดกั้นแน่นอน และวัดที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้เติมจิตให้ผ่องใส และอิ่มเอมเปรมใจไปกับการให้ วันนี้ขอแนะนำที่วัดหัวลำโพง เป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งของคนชอบทำบุญทำทาน และยังสามารถทำบุญตอนกลางคืนได้อีกด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหย วัดหัวลำโพงเดิมชื่อวัดบัวลำพอง ปัจจุบันทางวัดเปิดให้ประชาชนทั่วไป มาทำบุญลงศพ และไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันครับ
โอ้โห
สุดยอดมากๆไม่น่าเชื่อจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แถวนี้ในกรุงเทพแบบนี้พี่ต๊อกคะ
ครับผม
ถ้าไม่เคยให้รีบไปซะนะครับ
ครับผมเส้นนี้หรือจะทำบุญก็นี่เลยวัดหัวลำโพง
นี่
ครับผมทำบุญลงศพ
ลงศพกันเดี๋ยวให้คุณผู้ชมพักกันสักครู่เดียวครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับเดี๋ยวจะดูไม่มันแล้วคุณจะร้องคำว่า ลูงี้
ตลกตลาดแตก ตลกตลาดแตก
แล้วเรานี่นะครับอยู่กันที่ตลาดสาม
อันนี้ ตลาดสามย่าน
สาม
ย่าน
ย่าน
ย่านใช่
ครับผม
ครับผม
แล้วค่ะ
นี่จะว่าไปแล้วนะโหของขายนี่เพียบไปหมดเลยนี่ล็อกนี่ยาวดูนู่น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 
ถูกต้องค่ะ
ชั้นบนก็สะอาดสะอ้านมาก
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
แต่ที่สำคัญตรงเนี้ยเมื่อกี้มาถามแม่ค้าทำไมเขาต้องมัดไม่ห่อใบตอง
เออ
เขาบอกไม่ใช่
อ๋อข้าวหลาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เป็น
ขนมกุ้ยช่ายกับขนมเผือก
ขนม
ใช่
ไชเท้าครับผม
อ๋อใช้เท้า
ฮะ
นี่อันนี้เผือกอันนี้เผือก
สีขาวนี่ไชเท้า
อันนี้
เผือก
อันนี้เผือกนะครับ
แล้ว
โอ้พี่ติ๋ม
อันนี้ไชเท้านี่เผือกนี่มัน
ไม่สกปรกเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช้เท้า
ไม่ใช่ใช้เท้าเราอย่างนี้
มันเป็นชื่อผัก
อ๋อ
แต่น่ากินน่ากินน่ากิน
ลูกไชเท้า
มันน่าทานนะ
น่ากินครับผมหัวผักกาดขาวนั่นเอง
หอมมาก
นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
จะถาม
และพี่นายเชื่อไหมคะว่า ตลาดแห่งนี้เนี่ย
ทำไมฮะ
ตลาดแห่งนี้ด้วยนะฮะ
อยู่บนพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์
อุ้ย
หรือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเอง
อ๋อเป็นส่วนพื้นที่ของจุฬาเขา
อ๋อ
ใช่แล้วและสร้างมานี่นานมาก 2,508 ค่ะ
ตั้งแต่ โอ้โห
นี่
รุ่นพี่ตีเลย
นะ
2508พี่ตีกี่ขวบ
แก่กว่าผม2 ปี
ก็ประมาณ67
2 ปี
พี่ตีมาแต่
แต่ยิบมาประมาณอะไร
มา
ไม่ถึง
อ้าว 008ใช่หรอ
ไม่ใช
40 กว่า 40
่
อ๋อ
กว่า40 กว่า
ดีกว่า
นานมาก
แต่จริงๆพี่รู้หรือเปล่าว่าตลาดไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับทีแรก
ครับผม
ตั้งอยู่ที่ไหน
เริ่มเดิมทีเขาตั้งอยู่อีกที่หนึ่งแต่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเขาก็เลยมาตั้งอยู่ที่ซอย30จุฬา32กับ34
ย้าย
อ๋อ
ผมเรียนอยู่ที่จุฬา
เรียนจุฬาลงกรณ์เนี่ยเหรอ
เฮ้ย
ปักเป้า
ไม่จุฬานี่
เดี๋ยว
ว้าว
เดี๋ยว
อีกาบินผ่าน
อีกาบินผ่าน
อีกาบินผ่านแล้วจุฬาปักเป้า
อีกาบินผ่านมากินมุกเน่าฮะ
อะไรจุฬาปักเป้า
เดี๋ยวจุฬานี่ถามจริงคณะอะไร
คณะย่ออร่อยครับ
ไม่เอาคณะหมูกรอบไม่เอาด้วย
เดี๋ยว
เฮ้ยอย่างนี้เข้าจุฬาได้เหรอ
เออ
พี่ตีเขาบอกห้ามเข้า
ทำไมเข้าไม่ได้พี่
เอ้าก็จุฬาลงกรณ์ เฮ้ยรออีกา
มากินมุกเน่ามากินมุกเน่า
เหยื่ออยู่ไหนเหยื่อ
เหยื่ออะไรของพี่
เมื่อกี้พี่ต๊อกบอกว่าจะมีแขกรับเชิญที่แบบว่าสาวสวยผมเห็นปุ๊บเนี่ยตาจะต้องไหลมารวมกัน
อ่า
นายเห็นนี่ฟันจะต้องแลบแล้วหัก
อ่า
เขาฟางเห็นนี่จะต้อง drop ลงไปเลย
นั่น
โอ้เซ็งเลย
เขามาที่ตลาดแห่งนี้แล้ว
ไข่
สองคนนี้ไม่เท่าไหร่
ฮะ
แต่คนนี้เนี่ยไม่ต้องไปกลัวว่าเขาสวยกว่า เราไม่ใช่ขี้เหร่นะ หันขวาเลย หันขวา
อะ ขวา
ไม่หันได้ไหม
ไม่หันได้ไหมงั้นหลบอยู่ตรงนี้ หันขวานี่เจอเลย
ขวาไหน
ผมมารออยู่ตรงนี้แล้ว
ไหนอะ
นี่ไง
นี่เหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญด้านนี้ครับเชิญ
สวัสดีครับ เชิญตรงนี้ครับเชิญตรงนี้ครับ
ด้านนี้ครับ
พี่ตีนี่เจอคนสวยเธอขาอ่อน
และนี่นะฮะ
เชิญเฮ้ยเดี๋ยวขอโทษ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็น girl gang ครับ girl gang
ไม่เบอร์เกะกะ
เดี๋ยวผมแนะนำตัวให้เขาก่อน น้องแบม
นี่
ค่
น้อง
น้อง
ะ
แบม
มิว
สวัสดีค่ะ
น้องเน็ต
เน็ต
ค่ะเน็ตค่ะเน็ตสวัสดีค่ะ
น้องเน็ตครับผม แล้วก็นี่น้องการครับ
ครับแล้วนี่น้องเหี่ยวมานี่น้องเหี่ยว
น้องเหี่ยวอยู่ไหนครับ
นี่น่าตอนเช้าหนูเห็นแล้วพี่ตีพี่นายนี่ละลิกละลีมากเลย
ทำไมอ่ะ
ปกติหนูมานี่เห็นหน้าบึ้งมาเลยตื่นเช้าไงวันนี้โอ้ยอารมณ์ดี
คนเราเจอสิ่งสวยๆงามๆมันก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่ มันก็ต้องกระชวยกระชุ่มกันหน่อย
ใช่ไม่ใช่พอหันมาเจอปลาร้า มันไม่ใช่เราต้องมาเห็นนี่ปลาเงินปลาทอง
นะ
ใช่สวยงาม
นี่
นี่แหละครับปลาสวรรค์
ใช่ไหม สี่คนนี้เขาวงอะไรนะ
Candy Mafia ค่ะ
Candy Mafia
อะไรนะ
Candy Mafia
Candy Mafia
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนกับว่าชื่อวงแสดงความเป็นเราเนาะก็ Candy แล้วก็ Mafia ก็จะมีทั้งความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวซ่าค่ะก็เหมือนกับ Candy Mafia พวกเราทั้ง4คนที่มีทั้งความหวานความเปรี้ยวคือจะมีทุกรสชาติ
อ๋อมีหวานมีเปรี้ยวแล้วก็มีซ่าปนอยู่ด้วย
มีซ่าปนด้วย
อยากได้เค็มไปอยู่ในวงป่ะ
อย่าไปเปื้อนในวงเขา
อย่า
เค็มหรือของหมักดองของหมักดองเดี๋ยวก่อน
ใช่
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับผมนอกเหนือจากให้ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังทำซิงเกิลใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะครับผม
Automatic ค่ะ
Automatic
ออโต้เดี๋ยวก่อนได้ข่าวว่าเต้นเก่งด้วย
ไม่ต้องห่วงครับ
ได้ข่าว
พี่ต๊อกเต้นเก่งสุดแล้วน้องเขาเก่งไหวเหรอ
น้องเขานี่พร้อมตลอดเวลา
เหรอ
24 ชั่วโมง
ให้น้องเขาโชว์สักหน่อยได้ไหม
โชว์ step หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สักกี่เพลง
เอาเพลงนี้ได้ไหมฮะ สักเพลงก็ต่อ
เพลงอะไรครับ
Automatic แล้วกันค่ะเป็นซิงเกิลล่าสุด
เอางี้ดีกว่าให้2 เพลงเลยเอาเฉพาะ hook
มีอีกเพลงนึงที่ดังๆนะคะพี่ต๊อก
ได้ค่ะ
Honey Honey
Honey Honey โอเค
เอา Honey ก่อนดีกว่าไหมฮะ
อันนี้ฮะแล้วต้องเต้นด้วยนะ
เต้นด้วยได้
หลบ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 อย่าไปโน้ตนี่สี่คนจะเต้นเบียดกันไหม ยืนอยู่ตรงนี้ นี่สี่คนเต้นได้ไหมตรงนี้เต้นได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
พร้อมไหมพร้อมไหม
โอเคครับผมพร้อมนะครับ
1 2
one two three four
I wanna
Your honey, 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 every day or night. Honey, honey, honey ให้มันชุ่มชื้นหัวใจ ถ้าหากไม่รบกวนให้เธอช่วยฉันได้ไหม I wanna be your honey, honey, honey every day or night. Honey, honey, honey ให้มันอบอุ่นหัวใจ ถ้าเธอคิดเหมือนกันก็เริ่มกันเลยดีไหม
โอ้โห
เป็นไงพี่ตีไม่ธรรมดาครับ
แหมอยาก
น่ารักนะเต้นนะนี่คือยังแบบว่าที่แคบไปหน่อยแต่ถ้าเกิดที่กว้างๆน้องเขาจะใส่เต็มกว่านี้อีกดูแล้ว
มีอีกเพลงนะคะ Automatic ล่าสุด
ล่าสุดเลยครับผม
มีเหรอ
มี
เอาโชว์ได้ไหม
ได้ค่ะโชว์
แล้วเต้นป่ะเต้นป่ะ
เต้นด้วยค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่เอากระดาษมาซับเหงื่อให้ไม่ต้องห่วง
โอเค Ladies and gentlemen 5 4 3 2 1
Me, oh baby ทำให้ใครต้อง crazy ก็ดูสิก็ดูสิถ้าเธอไม่ out of control Hurry oh baby ช่วยมาดูที่ใจนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ให้เธอเข้ามาช่วย control
นี่บอกตรงนะเป็นการเต้นที่ไม่ธรรมดาดีนะน้องที่เต้นตรงเนี้ยถ้าไปเต้นหน้าโลตัสนี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
มีคนมาเต้นด้วยใช่ไหม
รปภไม่ได้ทำงานกันพอดีเดี๋ยวโทรศัพท์ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่พีทนะฮะ เดี๋ยวไงผมขอให้ทาง มาเฟียแคนดี้มาเล่นเกมเรา
แคนดี้มาเฟีย
แคนดี้มาเฟียขอโทษทีครับพี่
ทำอะไร
ขอโทรศัพท์ไปหาเจ้าของค่าย
แล้วไหนโทรศัพท์
นี่ครับผม รุ่นใหม่ โอเคโอเคเขาบอกว่าอย่าดื้อนะเชียร์ฝากคุณตีกับข้าวฟ่างแล้วนายดูแลน้องหน่อย
ครับผม
โอเคได้ครับพี่
จะดูแลให้เหมือนลูกครับ
จะดูแลให้เหมือนลูกเลยครับผมสวัสดีครับไปอย่างนั้นก่อนที่จะไป
พี่รุ่นไหนเนี่ย
อ๋อรุ่นบ๊วยเค็มฮะ ก่อนจะไปนี่จะพาไปหาร้านนี้ก่อน
ใช่แล้วอ่ะพี่ต๊อกเขาอย่าพึ่งค่ะสี่สาวนี่พี่ต๊อกได้ทราบไหมคะว่าเขาเป็นถึงได้
รางวัล
ไปไหนเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เขาได้รางวัลอะไรมา
เขาได้ไป Korea Song Festival
เอเชีย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอเชีย
3 2
เขาได้รางวัลอะไรมา
Asia Song Festival ค่ะ
Asia Song
แล้วพี่เอาเขาไปทำกับข้าวได้เหรอพี่เต๋อ
ของแบบนี้มัน ไม่แน่อย่าลบหลู่
ครับผม
เราอย่าเอาตัวเราเป็นบรรทัดฐานเขาไม่เหมือนเราอยู่แล้ว
เอาอย่าพึ่งเลยตอนนี้เดี๋ยวพาเขาไปเติมพลังก่อนดีกว่า
ไปดีกว่า
นี่ครับร้านเราอยู่ไกลมากนะฮะ
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านกุยช่ายอาม่าแผง 29 ร้านนี้นี่ใครๆมากลับมาจากเมืองนอกต้องบินมาซื้อเลย
จริงเหรอครับ
ครับผม
ขนมกุ้ยช่าย
สวัสดีอาม่าก่อนครับ
เดี๋ยวดูหน้าแต่ละคนยังไม่เห็นเลยว่าน่าจะเป็นอาม่า
วันนี้มาเป็นตัวแทนของอาม่าครับ
เหรอครับอาม่าไปไหนอะครับ อาม่า
อยู่สวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ป่ะครับ อาม่าสิริจันทร์เนี่ยเหรอ อ๋อสวัสดีครับอาม่า
แล้วขายไงครับผม
ลูกละ
ทำไมแพงจังอ่ะ
ลูกมันใหญ่
ลูกใหญ่นะพี่ใหญ่กว่าปกติ
อ๋อแล้วปกติคือเขาขายเท่าไหร่ครับตามที่ต่างๆขายลูกเท่าไหร่ครับ
7 ชิ้น 20แต่จะเป็นลูกเล็ก
ๆนี่ พี่ดูลูกเขาเนี่ยขนาดนี้
นี่นะ
น้องๆเห็นไหม
ลูกใหญ่กว่าปกติถ้าเกิดที่อื่นก็เท่านี้แหละ
เคยไหมทั้ง4คนเคยมาชิมร้านนี้ยัง
มิวเคยทานร้านนี้ค่ะ
เคยทาน
เพราะว่าคุณแม่จะมาตลาดที่นี่บ่อยมาก
แต่ว่าบ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่
เรียนอยู่แถวนี้แต่ว่าเรียนแถวนี้
อ๋อแต่มาทานร้านนี้ประจำ
มาทานร้านนี้ประจำ
อร่อยมาก
ครับผมนี่กุ้ยช่ายนี่เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาเรียกเขาซื้อไงอ่ะ เขาซื้อเองไม่ต้องเรียกแถวบ้านผมมาตอนผมเด็กๆอยู่เขาจะมีจักรยานมาแล้วมีหม้ออยู่ข้างหลังเรานอนอยู่นี่รู้เลยว่ากุ้ยช่ายมา
เขาจะทำไง
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เขาฮัดเชยหรือกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายอ่ะก็นอนอยู่ตรงลูกปั๊บกุ้ยช่ายมาแล้ว
เอาแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว อุดหนุนก่อนนะฮะเอาสักหนึ่งกล่องแล้วกัน
เอาหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่องครับผม
เอาไส้อะไรมีไส้อะไรบ้างอ่ะ
รวมนะ
ไส้อะไรอร่อย
หน่อไม้ผักกาด
น่าจะจำ
หน่อไม้กับไส้ผักเอาหน่อไม้ไส้ผัก
อย่างละครับ
อย่างละ
โอ้ลูกใหญ่มาก
อย่างละครึ่งนะ
อย่างละครึ่ง
นี่ป่ะ นี่หน่อไม้ก่อน
เท่าไหร่ครับผมเท่าไหร่10 ลูก 120
โอเคครับ
ลูกละ6 บาท
10 ลูก 120
พี่ต้องพกตังค์เลยพี่ พี่ต้องพกตังค์เลย
คัน
นี่
โอ้ยพี่ตี
อ่ะพี่ตีหนูมี20
เฮ้ยพี่ตี
มีคนจับตรงนี้
มี20อ่ะ
ตอนนี้เขาจับอาหารแล้วห้ามใส่กล่อง
เฮ้ยนี่พี่ตีเลี้ยงเลยเหรอ
เลี้ยง
ไม่ใช่ปัญหา
กี่เทปผ่านมาพี่ตีไม่เคยควักตังค์
ตังทอนทางนี้ ขอบคุณครับ
ครับนำทางเลยฮะ
ไปครับไป
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำ3 บาทยังไม่ออกเลยอ่ะ
ตลกตลาดแตก ตลกตลาดแตก
สนับสนุนโดยคริสตินโคคูเพอร์ซีรีผลิตภัณฑ์คุณภาพจากคังเซ็นเคนโก
เอาละครับเข้าสู่ช่วงคนตลาดแตกนะครับในช่วงนี้มีการแบ่งทีมออกเป็น2ทีมด้วยกันนะครับตามการ random นะครับนั่นก็คือพี่ตี random ไปได้นะครับก็คือน้องแบมและน้องมิวครับผม และทีมสีเขียวนะครับก็ได้น้องเน็ตและน้องการไปครับผม ภายใต้การคุมทีมของนายนะครับวันนี้นะครับเข้าฟ่างจะทำนะฮะหน้าที่ก็คือช่วยผมครับ
หนูจะช่วยพี่ต๊อกคนเดียวค่ะ
เอาแล้วครับ ถ้าช่วยปุ๊บออกคำสั่งเลย
ค่ะ
ในขณะนี้ต้องให้ทั้งสองทีมเลือกอะไรครับ
แผ่นป้ายเขียวค่ะ แผ่นป้ายค่ะ
แผ่นป้ายครับผมแผ่นป้ายซึ่งจับไปหาเพื่อนสมาชิกนะฮะ อีกเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือ แม่ค้าในตลาดแห่งนี้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ให้ฟางเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่าให้สีเขียวหรือเหลืองเลือกก่อนเอาละครับ
เลือกก่อนค่ะ
สีเขียวเลือกหมายเลขใดดีครับ
ผมให้สาวๆเลือกแล้วกัน
อ้าว
ไม่ก็เราชนะเกมนี้ต้องเลือกที่หนึ่ง
การกับ เน็ต เลือกที่หนึ่งนะ โอเคงั้นบ้างหมายเลข2นะครับ สำหรับข้อที่1นะครับทีมสีเขียวได้ไปเป็นคำใบ้นั่นก็คือแม่ค้า กลมๆใหญ่ๆคำใบ้คือซึ้งครับผม
เฮ้ย
คำใบ้ที่2ค่ะพ่อค้ากลมๆยาว
ๆนี่
คำใบ้คือปลาค่ะ
คำใบ้คือปลา
ตั้งแต่ทำงานมาดูมีหลักการวันนี้
กลมๆยาวๆนะฮะ อาจว่าใบ้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าลูกชิ้นชนิดหนึ่ง
กลมๆยาวๆคำใบ้ปลาคิดว่าอะไรแบม
คิดว่าน่าจะเป็นพ่อค้าขายปลาค่ะ
เอาละครับเราให้ทั้งสองทีมนะครับไปตามหาเพื่อนสมาชิกอีกท่านหนึ่งซึ่งอยู่ในตลาดแห่งนี้ ไปไม่ไป
ไป
พร้อมแล้วเชิญครับ
ไปนี่
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตามดูกันนะคะว่าทั้งสองทีมเนี่ยจะหาแม่ค้าเจอไหมคะพี่ต๊อกคะ
นั่นน่ะสิไปดูกันเลยครับ
เอาละครับน้องแบมแล้วก็น้องมิ้วครับคำใบ้ของเราอะไรอะ
พ่อค้ากลมๆยาวๆคำใบ้คือปลาค่ะ
กลมๆยาวๆครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาสิ่งของที่มันกลมๆยาวๆ
อาจจะเป็นหุ่นก็ได้นะเพราะเขาแบบตัวสูงๆอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ย
มิวว่าพ่อค้าขายปลาแน่เลยอะ
อ่ะงี้เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าดีกว่าเราไปหาก่อนเพราะถ้าตรงนี้ไม่ใช่แน่นอน ครับ ก็เดิน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องขอโทษนะครับมายืนทำอะไรตรงนี้อะครับ
อันนี้เรามีคลอโรฟิลมาแจกค่ะของบริษัทคังเซ็นเคนโกค่ะ ลองชิมดูก่อนได้
อ๋อผมเห็นบูธตั้งอยู่ข้างหน้า
ใช่ค่ะ
อันนี้บริการฟรี
ใช่
ไอ้เขียวๆนี่อะไรครับ
น้ำคลอโรฟิลค่ะ
น้ำเลยนะ
คลอโรฟิลค่ะ
คลอโรฟิล ดื่มได้ดื่มไหมจ๊ะ
ได้ค่ะทานแล้วก็ตาก
เดี๋ยวก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวนี้เราสกัดมาแล้วค่ะ
สกัดมาแล้ว
ช่วยอะไรบ้าง
การล้างสารพิษในร่างกายค่ะ
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
ชื่อปองแปงค่ะ
ทำไมชื่อปองแปงอ่ะ
อ๋อพอดีพ่อตอนเกิดน่ะพ่อเขาย้อมผ้าด้วยเขาก็ปองแปงปองแปงเขาก็เลยตั้งชื่อนี้ให้ คือชื่อในวัดมีเยอะแยะไม่ยอมตั้งตั้งชื่อนี้ค่ะ
ครับผมเป็นไงดื่มยังครับ
ดื่มแล้วค่ะ
เป็นไงคะ
โอ้สุดยอดเลยครับไปบอกเจ้าของคังเซ็นเลยนะครับว่าใช้ได้เลยแหมพอดื่มแล้วอยากไปตากแดดเลยฮะ
ได้สังเคราะห์แสง
ที่ตัวมันจะลอยๆรู้สึกว่าควบคุมน้ำหนักได้ดีมากเลยครับ ขอบคุณนะครับจากคังเซ็นนะครับวันนี้เอามาแจกนะบริการกันในตลาดนี้เลยขอบคุณน้องป๋องแปงนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
คำใบ้ของเราคือกลมๆใหญ่ๆคำใบ้คือซึ้ง
ซึ้งยังไงคะ
น้ำตาไหล
ซึ้ง
ไม่ซึ้งอย่างนี้เปล่าที่แบบเหมือนใช้ไว้ปิ้งปิ้งอะไรแบบ
ซึ้งเขาไว้นึ่ง
นั่นแหละไว้นึ่ง
ปิ้งอะ
ไว้นึ่งแบบซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ย
ซึ้งที่ไหนเขาปิ้งอ่ะ
แบบเป็นเข่งๆในแบบเรียกอะไรติ่มซำอ่ะใช่ไหม
ใช่เลย นี่ต้องใช่ อย่างนี้ต้องไปหาแล้ว สวัสดีครับคุณพี่
กลมๆใหญ่ๆ
ทัศพร
ทัศพรเจ๊จัน ใช่ไหมฮะ ใช่พี่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรฮะ
อันไหนคะ อันนี้ขนมฮกกล้วยค่ะ
อะไรนะฮะ
ฮกกล้วย
ฮกกล้วย มันคือขนมอะไรครับ
ขนมถ้วยฟูของคนจีนค่ะ
ขนมถ้วยฟูของคนจีน โอ้โหมาหือมา
พี่นายไม่รู้จักเหรอคะ
ไม่รู้จักครับ ผมเคยเห็นเนี่ย
หนูก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ถามเหมือนเคยรู้จัก
ไม่เคยเห็น
อันนี้คือ
อันนี้หมี่ฮวกเปาทำจากแป้งหมี่ค่ะ
หมี่หัวเปาไม่เหมือนซาลาเปาฮะ
ก็เป็นขนมถ้วยฟูอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะสำหรับไหว้เจ้า
อันนี้คือสำหรับคือเป็นของอะไรอะ
ไหว้เจ้า
ขนมไหว้เจ้าทั้งหมดเลย โอ้โห ขอบคุณมากนะครับพี่ขายดีๆนะครับ โอ้โหซาลาเปา
พี่สวัสดีครับ พี่ครับมา ผมมาหาพ่อค้าที่ขายอะไรกลมๆยาวๆในตลาดแล้วเขาบอกว่าปลาครับ
ร้านผมนี่แหละครับ
ฮะ
ร้านผมนี่แหละครับ
ไม่เห็นมีปลาเลย
ไหนอะปลา
และยาวๆ
ลูกชิ้นปลา
นี่คือลูกชิ้นปลาครับ
อ๋อ เจอแล้วนี่ไงอันนี้กลมอันนู้นยาวอ๋อนี่ก็ปลา
ครับผม
นี่ก็อ๋อใช่ใช่งั้นถูกต้องเลย อันนี้เคยทานกันไหมครับ
ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยค่ะ
สุกี้ไง
อ๋อ
ปลาสวรรค์นะปลาสวรรค์
ม้วนๆน่ะ
ไม่ค่อยได้กินอ่ะ
เหรอ พี่ทำอาหารก็ไม่ค่อยได้ทำกินก็ไม่ค่อยได้กิน นี่ถามจริงวันๆกินอะไรบ้างเนี่ยฮะแบม
วันหนูแบบกินแต่ไข่
นะอันนี้เป็นปลาสวรรค์พี่ครับผมสงสัยว่าทำมาจากปลาอะไรครับ
จะเป็นปลาข้างเหลืองปลาแดง
อะไรนะฮะ
ปลาข้างเหลืองครับผม
ปลาข้างเหลือง
ข้างเหลือง
ข้าง
ปลาข้างเหลือง
ใช่
เนื้อปลาแดง
ครับผมกับเนื้อปลาแดง
อ๋อปลาข้างเหลืองกับเนื้อปลาแดง
ไม่คุ้นชื่อนี้เลยนะเนี่ย
ปลาข้าง
มันจะเป็นพวกปลาทะเลครับเป็นจำพวกปลาทะเล
พี่เคียงครับผมแล้วก็น้องแบมแล้วก็น้องมิวเนี่ยจะมาชวนพี่เคียงเนี่ยไปแข่งทำอาหารในรายการตลกตลาดแตก ไปไหมพี่
โอเคครับยินดีครับ
เย้
พี่ทำอาหารเก่งเปล่า
พอใช้ได้ครับผม
ทำบ่อยไหมครับ
ทุกวันครับ
ทำทุกวันเฮ้ยงั้นรีบไปเลยรีบไปเลยรีบไปเลยมีคู่แข่งพี่ไปเลยไปเลยพี่เคียงไปเลยไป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 เราได้แล้วเราได้แล้ว
เลยนะคะ
ร้านลูกชิ้นของตลาดสามย่านแห่งนี้ที่ขายดีแบบเทน้ำเทท่าโอ้ยหมดทุกวันและเจ้าของร้านลูกชิ้นผู้นี้ก็คือพ่อค้าอย่างคุณทรัพย์มงคลจิระฤทธิ์ดำรงหรือพี่เคียงอายุ 42 ปีพี่เคียงเนี่ยเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดสถานภาพยังโสดนะครับ โอ้โห สาวๆขอเบอร์ให้เพียบมาแหเป็นพ่อค้ายังโสดอีกด้วย รีบหาคู่มาช่วยขายลูกชิ้นได้แล้วพี่ และพี่เคียงเนี่ยขายลูกชิ้นอยู่ที่ตลาดสามย่านมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณแม่และสืบทอดกิจการต่อกันมาจนถึงรุ่นพี่เคียงซึ่งจุดเด่นของร้านพี่เคียงก็คือเป็นร้านลูกชิ้นร้านเดียวในตลาดสามย่านแห่งนี้ครับโอ้โห ไม่เจ๋งจริงไม่มีร้านเดียวหรอกเพ่โอ้โหสุดยอดพี่เคียง
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนี่คือคุณพี่ ครับผมเจนา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่หรือเปล่าแน่ใจไหมเนี่ย
แน่ใจไหม
ไม่หนูว่าแบบ มันไม่ได้สูงมากคือแบบใช่อ่ะ
คำใบ้เรา ใช่เปล่า ผมคำใบ้ก็คือ กลมๆใหญ่ๆแล้วก็ซึ้ง ใช่เลย ผมว่าต้องใช่พี่แน่ๆอยากใช่พี่ใช่พี่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหม
พี่โทรไปถามคนที่บ้านที่ใช่พี่เปล่า ถ้าไม่ใช่โทรกลับมา
ซึ้งซึ้ง
ใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะใช่
เย้ สุดยอดครับ ขายที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
10 ปีละประมาณ10 ปี
10 ปี โอ้โห
ขายมาประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
สุดยอดเลยแล้ว เป็นไงฮะผลตอบรับออกมาโอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
โอเคเลยนะครับ
ค่ะอร่อยด้วยนะคะชิมไหม
ชิมไหม
ชิมอย่างนี้ได้หรอ
คะ
เอาชิมอย่างนี้ได้เลย
ชิมนะคะเดี๋ยวตักให้ทาน
มาอ้าปาก
ถ้าหนูกินไม่เป็นอ่ะ
กินด้วยผมเอางี้อ่ะผมอยากจะเชิญคุณพี่เนี่ยไปร่วมเล่นเกมกับผม
ค่ะ ได้ค่ะ
พี่นาพอทำอาหารเป็นไหมฮะ
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
นิดหน่อยบวกกันนิดหน่อยเฮ้ยก็ดีนะรวมกันเป็น
นิดหน่อยนะ
เป็น perfect พอดี
เก่งไง perfect กำลังดี
เก่ง ค่ะ
โอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
แล้วร้านนี้ใครจะดูแล
ร้านนี้เหรอคะช่วยกันดูแล
พี่เขยดูแลไปก่อน
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้มีเด็กๆดูแลค่ะ
ตอนนี้ แม่ดูได้ไหมนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมกลับมาพักเจนาไปข้างนอกก่อน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาหาแฟนให้เลย
<laughs>
ไปครับเชิญร่วมเล่นกับเราไปโกโก้
ค่ะ
นึกถึงของกินเล่นหรือขนมที่อร่อยไม่แพ้ที่ไหนต้องนึกถึงกุ้ยช่ายเจ้าเด็ดของคุณระวีวรรณแซ่จึงหรือเจนาอายุ 49 ปีภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพโอ้ยในอดีตเจนาเนี่ยเคยขายผลไม้อยู่ที่ตลาดสามย่านเก่าแต่ปัจจุบันนี้เจนาเปลี่ยนเป็นขายกุ้ยช่ายอยู่ที่ตลาดสามย่านตั้งแต่สมัยรุ่นคุณทวดจนถึงปัจจุบันซึ่งเจนาเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ 4 ของต้นตระกูลโอ้ยไม่แก่เลยยังสาวอยู่เลยเช้งกระเดะในการขายกุ้ยช่ายซึ่งจุดเด่นของร้านเจนาก็คือการทำกุ้ยช่ายที่ร้านสดสดโอ้โห เป็นการสืบทอดมรดกรุ่นสู่รุ่นแบบนี้จะไม่ให้ขายดีได้ยังไงล่ะครับโอ้โหอย่างเงี้ยเหรอมีพันหมดพันมีหมื่นหมดหมื่นว้า
โอ้อ้าวว้าวอ้าว
โอ้โหเป็นไรครับผม
ช่วงนี้สุดยอดมากเลยค่ะพี่ต๊อกคะ
อาหารมันถูกอยู่แล้วครับก็เป็นช่วงของคนดีท้ายตลาดช่วงเวลาดีๆสำหรับคนดีๆวันนี้เราจะไปดูนะครับว่าคนดีท้ายตลาดของเรานั้น
เป็นใครไปชมวิดีอาร์กันเลยค่ะ
คนดีท้ายตลาดวันนี้ของเราคือคุณสุนาชาวสวนกล้วยอายุ 55 ปีหรือเป็นที่รู้จักกันในตลาดสามย่านว่านานาพื้นเพนานาเป็นคนสุพรรณบุรีเข้ามาอยู่ตลาดสามย่านกับพี่สาวตั้งแต่อายุ 17 ปีเป็นคนชอบให้ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเป็นประจำหรือถ้าใครมาขอให้นานาเอาขนมไปช่วยทำบุญที่ไหนนานาก็เอาไปให้ถ้าใครมีงานบุญที่ไหนและต้องการให้นานาช่วยแวะมาอุดหนุนพูดคุยกับนานาได้เลยที่ร้านนานาสามย่านศูนย์รวมขนมไทยแผงที่ 8 โอ้โห สมแล้วล่ะครับที่ได้รับรางวัลคนดีท้ายตลาดด้วย
โอ้โห และในวันนี้นะครับคนดีท้ายตลาดของเราก็คือนานาคุณสุนาชาวสวนกล้วยครับ
โอ้ย
ได้รับนะครับเงินนะครับจากคังเซ็นเคนโกผู้จัดการฝ่ายการตลาดเขตกรุงเทพนะครับคุณวรภกานะครับหัวเพชรนะครับมอบเงินรางวัล 5,000 บาทครับผม
โอ้โห
เชิญเลยครับ
ค่ะแล้วก็
ยินดีกับคุณนานาด้วยครับ
นี่ครับ
ที่บอกแล้วเห็นไหมเขาฟังว่าไม่ผิดหวัง
ทำไมคะ ใช่แล้วค่ะ
เขาทั้งตีทั้งนายเนี่ยเขาเสาะหาเก่งจริงๆแม้ขนาดขนเล็กๆเนี่ยในห้องน้ำเขายังเจอเลย
สุดยอดมากค่ะพี่ต๊อก ขนเล็ก
ขนอะไร
ฮะ
ขนอะไร
ขนอะไรอะพี่
เอาวันนั้นขนกระมังเข้ามาในห้องน้ำ
อ๋อ
แล้วไปเจอขนอะไรฮะ
ขนแปลง
ขนแปลงที่เราหากันไงฮะ
ที่เขาขัดห้องน้ำแล้วลวก
ใช่ครับผม อะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาเจอหมดเลยทั้งสองคนนี้เขาค้นหาเก่งจริงสำหรับน้องนายวันนี้ได้ใครมาครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวถาม
ผมได้คุณพี่เจนา
นะ
ทำอาชีพอะไรฮะ
ขายกุ้ยช่าย
ไม่ใช่อร่อยมาก
ใช่ครับ ความมั่นใจความพร้อมของทีมสีเหลืองนี่
มีแค่ไหนคะ
แบมมิว
เกินร้อยค่ะ
เกินร้อย
เกินร้อย
ใช่แล้วค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงพุธครับ
ครับผมเวลา 17:20 น.ถึง 17:55 น.ทางททบ 5 แห่งนี้นะครับ
ค่ะและอย่าลืมนะคะติชมรายการได้ทาง Facebook ด้านล่างนี้ค่ะ
ครับผมและวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราครับกับรายการตลกตลาดแตกวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตลกตลาด
แรกเลยครับจะเป็นอะไรเอ่ย
กะปิกะปิ
ไม่ถูกครับผม
แหมขี้คุยจริงเลย
แหนม
นิดหนึ่งนะฮะ
โอ้
อะไรวะแล้วประกอบอาหาร
ผักชี
ถูกต้อง
เม็ดมาก
ยังไม่ยอมไม่ยอม
โอเคไปเก่งมากไป
เล่นกันอยู่สองคนหรือเปล่า
เป็นเครื่องเทศฮะ
ชูรสเครื่องเทศ
ผงพะโล้ผงพะโล้
ผงพะโล้
ถูกต้องครับ
ยังไม่เอาขึ้นเลยดมแล้วอะ หมดเวลา
กะเพรา อันนี้ไม่ใช่ครับผมเอาหมดเวลาครับ
ตลกตลาดแตก